วันนี้ทุเรียนลูกตะมุตะมิสุกทั้งสองลูกเลยครับผม ลูกไม่ใหญ่มากโลนิดๆครับ เดี๋ยวเราไปชมเนื้อกันครับ ว่าเปลือกบางเนื้อดีกันหรือเปล่าครับ ชุดนี้สั่ง มาทั้งหมดหกลูกหนึ่งกล่องนะครับ ลงเป็นกล่องเขาขายเป็นกล่องกล่องหกลูกครับผม เล็กๆครับไม่ใหญ่มากพอดีกินครับ ไปชมเนื้อกันครับ เดี๋ยวเราดูลูกเล็กสุดก่อนนะครับ นี้จะเป็นลูกเล็ก ที่สุดในในสองลูกนี้เนาะ ก็ไม่ใหญ่กว่ากันมากแล้วครับผม ผ่าออกมาก็เจอเนื้อเลย อันนี้เป็นเนื้อแบบ น่าจะกรอบนอกนุ่มในนะครับลูกนี้ ถ้าทิ้งไว้เนี่ยถึงพรุ่งนี้มาผ่านะ มันจะกลายเป็นนิ่มไปครับไม่ชอบทุเรียนนิ่มเนาะ แล้วก็ผ่าเก็บไว้วันนี้เลย เอาเข้าตู้เย็นไว้ไม่เสียหาย นี่แบบเล็กมากเนาะดูครับ ตะมุตะมิครับผมนี่ ออกยากซะด้วย นี่ เนื้อใน ชมกันไปยาวๆหน่อยวันนี้สองลูกเลยครับ นี่ ลูกเล็กแต่เปลือกบางครับเนี่ยเต็มๆเลย เราแกะไว้เลยครับนี่นี่เห็นไหม พอดีกินนะครับอย่างนี้นะครับเนี่ย สวยครับ ดูเปลือกครับ เนี่ยบางเลยครับผมไปดูพูต่อไปครับ เป็นเป็นทุเรียนที่อ่า ยังไม่นิ่มเนาะมันก็จะออกยากหน่อยนึงจะ มันจะติดไส้ติดอะไรหน่อยนึงครับ ดูสวยไหมภูนี้น่าจะสวยนะ นี่สวยเลยครับนี่โอ้โห นี่ เล็กๆตะมุตะมิดูนี่ เนื้อเต็มๆเลยครับ สวยเลย มีอีกสองภูสวยๆ นี่กรอบนอกนุ่มในครับจะเป็นแบบนี้ ถ้านิ่มกว่านี้จะเป็นพอดีกินนะครับผม บางคนจะเข้าใจผิด กรอบนอกนุ่มในคือกด เนี่ยแบบนิ่มๆหน่อยๆนึงแต่ข้างใน นี่ ข้างในจะนิ่มครับอย่างเงี้ยอันนี้คือกรอบนอกนุ่มในเนาะ ถ้ากดไปนิ่มหน่อยเยอะกว่านี้ก็แสดงว่าเนื้อพอดีกินครับ พูสุดท้ายของลูกแรก ลงมีดไปรู้เลยว่าเปลือกบางครับเนี่ย ดูครับ สวยๆเลย นี่เนื้อกรอบนอกนุ่มในของแท้นี่ ครับ ชมเนื้อลูกแรกครับ นี่ก็ไม่เล็กนะเนี่ยได้ได้เยอะเลยครับลูก ไม่ใหญ่แต่ว่าเปลือกบางครับเนาะเดี๋ยวเราไปชมลูกที่สองกันต่อครับผม ลูกที่สองฟังจากเสียงแล้วน่าจะนิ่มกว่าลูกแรกครับ และดูนี่น่าจะเปลือกบางมากๆครับ นี่ ไปดูเนื้อกันครับ นี้น่าจะมีซ่อนพูเล็กๆนะคิดว่านะครับ นี่ ดูว่ามีหรือเปล่านะ ไม่ชัวร์นะอยากให้ชมเฉยๆครับ ว่าจะซ่อนไหม นี่ เป็นพูมีอีกหน่อยอ่ะอ่ะมีอยู่แต่ขาวเนาะ ไปดูอันนี้เลยนี่เปลือกบางแน่นอนอย่างเงี้ย มันจะได้ออกง่ายครับผม ไหนชมสิครับเปลือกบางไหม โอ้โหลงมีดไปแบบ น่าจะเฉียบเลยนะตัวเนี้ย นี่ โอ้โหดูดูครับ ลูกนี้ไม่ธรรมดาครับผม สวยเลยครับนี่ นี่ครับดูเนื้อ โอ้โหสวยครับสวย โอ้ลูกนี้ผ่าเข้าท่าหน่อยไม่ค่อยโดนเนื้อ อย่าโดนนะ ใช้ได้ลูกนี้ครับ <laughs> ตัวนี้น่าจะเล็กเลยตัวนี้นะ ตัวนี้ตะมุตะมิจริงๆอันนี้ พอคำนี่ <laughs> นี่ เนื้อเป็นไงเล็กๆอย่างนี้ นี่เนื้อไก่ฉีกเลยครับผม นี่ ออกมาแล้ว นี่ กลมกลมอ้วนอ้วน สวยเลยครับ เหลืองออกมาแล้วนี่ ทุเรียนเนื้อแห้งครับจะเป็นอย่างเงี้ยถ้ากรอบนอกนุ่มในเวลาแกะนะ ก็จะแตกกันอย่างนี้นะครับ มันจะแตกง่ายหน่อย นี่ สวยใช้ได้เลยครับ ปอกมาได้สี่ภูเล็กๆหน่อยมีเล็กอันนึงแต่ใหญ่นะเนี่ย อันนี้เล็กมาก ที่เหลือก็ใหญ่เลยอบอวบอ้วนๆเลยครับเดี๋ยวลองชมเนื้อทั้งหมดนะครับสองลูกนะครับ ลูกได้เนื้อน่าจะโลครึ่งได้ครับนี่ ทุเรียนประมาณสามโล ได้เนื้อประมาณโลครึ่ง เพราะว่าเปลือกบางครับเลยได้เยอะครับนี่ สวยๆเลย ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับผม